สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงชีวาค่ะ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ตัวเลขดวงดาวนะคะ ก็ไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งนิดๆหน่อยๆ ไม่กี่เดือนนะคะ ด้วย ภารกิจอะไรหลายๆอย่างนะคะ โอเค แต่ว่าวันนี้กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ จะพยายามรีบทำในส่วนของคู่เลขนะคะสำหรับปี 2025 นะคะ ในแบบตะวันตกหรือสากลเนี่ยให้หมดให้ครบทุกคู่เลขนะคะ พยายามจะรีบทำให้ครบก่อนสิ้นปีหวังว่าจะ ครบทันนะคะ ก็เหลืออยู่กี่คู่อะประมาณ 20 กว่าคู่นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็จะลงคลิปทุกวันจันทร์พุธและศุกร์เหมือนเดิมนะคะอ่ะวันนี้ค่ะจะ พยากรณ์ หรือว่าให้ความรู้แล้วกันนะคะ ในส่วนของ คู่เลข 1881 ดาวอาทิตย์นะคะ และราหูหรือ North Node เนาะ ในส่วนของดาวอาทิตย์นะคะ ความหมายเขาคืออัตตา คือตัวตนนะคะ คือพลังชีวิต คือศูนย์กลางของจิตใจ ดาวอาทิตย์ค่ะ คือการแสดงออกที่แท้จริงโดยที่แบบ ไม่ได้สวมหน้ากากอะ่ะ มันคือตัวตนนะคะ มันคือ รากลึกนะคะของมนุษย์เราอ่ะ ดาวอาทิตย์คือธาตุไฟนะคะ เป็นพลังแห่งการสร้างนะคะ การเปล่งแสงนะคะ ความสว่างความเป็นผู้นำมันคือจิตวิญญาณนะคะ ที่แท้จริงของเรานั่นเองนะคะ มันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร แก่นแท้ภายในของเราที่เราอยากที่จะเปล่งออกมาแสดงออกมานะคะ คือเจตจำนงนะคะ คือเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ของแต่ละคนนะคะ แล้วก็ดาวอาทิตย์คือแบบ อะไรคือสิ่งที่เราภูมิใจนะคะอ่ะเมื่อดาวอาทิตย์เนี่ยสถิตอยู่ใน บ้านไหนราศีอะไรนะคะ ก็จะสื่อว่า ตัวเราเนี่ย เจ้าชะตานั้นๆนะคะ คือจะมีความภูมิใจ ในสิ่งไหนก็คือในเรือนไหนบ้านไหนนะคะของดวงชะตาเนาะทีนี้ในส่วนของราหูหรือ North Node นะคะ ราหูเนี่ยคือจุด โหนดเหนือของวงโคจรดวงจันทร์นะคะ ก็คือ ราหูเนี่ยจะ แทนสิ่งที่ชาตินี้ชีวิตนี้เราควรที่จะเติบโตหรือว่าจะควรที่จะเดินไปตามเส้นทางของราหูนะคะ ราหูเป็นเงาเนาะไม่ใช่ดาวจริงๆเป็นจุดคำนวณทางจิตวิญญาณนะคะ เป็นแรงดึงดูดของอนาคตนะคะ เป็นสิ่งที่ดวงชะตาบังคับให้เราแบบ ต้องพัฒนาค่ะ คือจุดที่เรายังไม่คุ้นเคยแต่ว่าเราจะต้องเรียนรู้นะคะ เพื่อพัฒนากรรมใหม่นะในชาตินี้ชาติปัจจุบัน นะราหูเนี่ย จะดึงดูดให้เราเนี่ยอยากมีอยากเป็นอยากได้นะคะ ก็คือให้พลังในเรื่องของความอยากความทะเยอทะยานนะคะ ก็ จะหิวในสิ่งที่แบบเรายังไม่เคยได้ยังไม่เคยมีนะคะเป็นกิเลสเนาะความอยาก อาทิตย์เนี่ยคืออัตตาใช่ไหมตัวตนเกียรตินะคะศูนย์กลางของความสนใจเกียรติยศนะ ราหูนอตโนเนี่ยก็คือความอยาก ได้อยากมีความทะเยอทะยานนะคะ ดวงชะตาเนี่ยก็คือมันจะมีแรงดึงดูดให้นำพาไปนะคะ ทีนี้ค่ะ เมื่อดาว อาทิตย์เนี่ยเจอกับ ราหูนะคะเงาของดาวจันทร์เนี่ยนะ ก็จะส่งผลให้นะคะ คุณเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยความหุนหันพลันแล่นนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่พูดโอเวอร์พูดเกินจริงชอบสร้างภาพนะคะ ชอบทางลัดนะคะกล้าที่จะเสี่ยงยอมที่จะเสี่ยงนะเพื่อทางลัดนะคะก็คือด้วยความทะเยอทะยานความอยากหรืออะไรเนาะความราหูอะเนาะอยากได้อยากมีอยากเป็นก็เลยทำให้คุณเนี่ยอาจจะเดินผิดทางนะคะหลงทาง มักจะดึงดูดดราม่าเข้ามาในชีวิตนะคะอาจจะเจอ คนที่ไม่ดีด้วยนะคะเจอ งานที่ไม่ดีงานสีเทาๆซึ่ง ตัวคุณเองอ่ะก็เป็นคนเลือกเองที่จะทำจริงๆแล้วเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยสามารถเลือกได้นะคะว่าจะทำหรือไม่ทำถูกไหมคะถ้าคุณเลือกที่จะทำคือทุกคนมีโอกาสที่จะมีโอกาสนะที่อาจจะต้องแบบเจอคนเทาๆหรืองานเทาๆแต่หลายคนก็เลือกที่จะไม่ทำแต่หลายคนก็เลือกที่จะทำนะคะ ซึ่งพลังของคู่เลข1881นะคะมีโอกาสมากๆที่จะดึงดูดให้คุณเนี่ยเลือกทำอะไรที่มันเทาๆอาชีพเทาๆนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะมันก็จะนำคุณไปสู่ดราม่า ข่าวเสียการเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะการถูกแฉเนาะแล้วก็มันก็หมายถึง แล้วอะไรที่แบบเกี่ยวกับความเทาๆนะคะคนเทาๆเจอกันนึกออกไหมเล่ห์เหลี่ยมต่างคนต่างมีเล่ห์เหลี่ยมค่ะ <laughs> ต่างคนต่างเทาดังนั้นเนี่ยมันก็เลยนำไปสู่การ มีปัญหาทางคดีความการโกงกันนะการขัดผลประโยชน์นะคะมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่มันเชื่อมโยงกันมาใช่ไหม แล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างสับสนในตัวเองนะคะจับจด ไม่มีเป้าหมายที่แน่วแน่ชัดเจนอ่ะ ชีวิตหลุดโฟกัสอยู่เรื่อยเลยเพราะว่าอยากจะจับปลาหลายมืออยากจะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างอยากจะเป็นทุกอย่างอยากจะมีทุกสิ่งนะคะก็ทำให้คุณแบบเป็นคนที่ ชีวิตวุ่นวายแล้วยุ่งเหยิงมากนะคะทำอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะคะอะไรที่ เขาเรียกว่าคือคุณจะ ฉวยทุกโอกาส เป็นคนชอบฉวยโอกาสนะคะจะฉกฉวยเอาทุกโอกาสนะคะเพราะว่าด้วยความ แรงดึงดูดของคู่เนี้ยกระตุ้นให้คุณแบบอยากได้อยากมีจนเกินไป นะคะ ทีนี้ด้านสุขภาพนะคะก็ต้องระวังในเรื่องของ หัวใจเนาะ ความดันนะคะ แล้วก็เป็นไข้หรือว่าอาการอักเสบหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับดวงตาสายตานะคะ ทีนี้ ถามว่ามีมุมดีไหม อาจารย์วาบอกตลอดว่า ดาวทุกดวงนะคะ มีข้อดีข้อเสีย มีมุมดีมุมร้ายนะคะ แล้วก็ เมื่ออยู่คู่กันนะคะ โคจรมาเจอกัน หรือว่าเจอกันในมุมฉาก มันก็ส่งผลด้านลบใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็มีมุมโยกหรือว่าตรีโกณที่เป็นมุมด้านดี เวลาที่เขาเจอกัน อันนี้พูดถึงดาวบนท้องฟ้านะ ทีเนี้ย แต่ว่าในส่วนคู่เลขเราก็จะพูดถึงคู่ที่อยู่ กลุ่มกันใช่ไหมคะ อยู่คู่กันนะ ดังนั้นอาจจะพูดถึงพลังในด้านดีนิดหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าคู่เลขมันกลุ่มกันเนาะ จริงๆมันก็จะแบบเป็นไปในทางที่ลบมากกว่าบวกอยู่แล้วนะคะอ่ะถ้าด้านดีของเขาค่ะ ก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีเสน่ห์ มีอิทธิพลในกลุ่มนะคะ จะรู้จักผู้คนใหม่ๆเยอะแยะมากมายอ่ะ เป็นสาย connection นะคะ เข้ากับคนอื่นได้ ค่อนข้างดี หรือว่าคนอื่น จะดึงดูดอ่ะ ตัวคุณเนี่ยมันจะดึงดูดให้คนเนี่ยเข้ามาหาเยอะนะคะ หรือว่าจะมีผู้ใหญ่เห็นคุณค่าในตัวคุณก็ได้ค่ะ ก็อาจจะแบบมีชื่อเสียงในวงกว้างโดยที่แบบไม่ต้องพยายาม อันนี้เป็นข้อดีของคู่เลขนี้นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปค่ะ มุมดีเนี่ยจริงๆเราต้องดูตอนที่ดาวโคจรบนท้องฟ้า ที่เขาทำมุมโยกหรือว่าตรีโกณต่อกันนะ แต่ว่าถ้าเราพูดถึงในเบอร์โทรศัพท์ บ้านเลขที่อย่างนี้ใช่ไหมคะ หรือว่าทะเบียนรถเนี่ยมันอยู่คู่กันมันคือการกลุ่มกัน ดังนั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลไปในทิศทางร้ายมากกว่าดีอยู่แล้วอ่ะทีนี้ค่ะ ใครที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็ลองเช็คตัวเองดูค่ะ ถ้ามีเบอร์นี้ใน ถ้ามีเลขคู่นี้ในเบอร์โทรศัพท์นะคะ บ้านเลขที่หรือว่าทะเบียนรถนะคะ หรือว่าคนใกล้ตัวคุณเนี่ยสัมพันธ์กับเลขคู่นี้ก็ลองเช็คดูนะคะว่าเป็นยังไงมีลักษณะนิสัย แนวโน้มที่แบบเป็นคนแบบนี้ไหมนะคะ <laughs> เป็นคนที่ทำอะไรแบบเทาๆเล่ห์เหลี่ยมชอบฉกฉวยโอกาสหรือแบบนั่นแหละค่ะ มีความทะเยอทะยานอยาก แล้วก็มักจะมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือกับคุณพ่อด้วยเนาะเพราะว่าดาวอาทิตย์หมายถึงผู้ใหญ่และคุณพ่อนะคะก็จะชอบงัดข้อนะคะกับผู้ใหญ่กับคุณพ่อไม่ชอบอยู่ในกฎระเบียบหรืออะไรพวกนี้ค่ะก็ประมาณนี้สำหรับเลขคู่นี้เนาะก็เป็นคู่เลขที่ไม่มงคลนะคะก็ไม่แนะนำให้ใช้ไม่แนะนำให้มีนะทั้งใน ทะเบียนรถใช่ไหมคะบ้านเลขที่หรือว่าเบอร์โทรศัพท์เนาะใครที่แบบเชื่อในเรื่องของ โหราศาสตร์ตัวเลขดวงดาวลองฟังแล้วก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูตามแล้วกันนะคะใครที่เข้ามาฟังก็ต้องมีความเชื่อในเรื่องโหราศาสตร์อยู่ประมาณนึงแหละถ้าไม่เชื่อก็คงผ่านไปแล้วคงไม่แวะฟังถูกไหมคะก็เอาเป็นว่าค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝาก กดติดตามนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะแบบมาหายๆนะคะ ก็ มีบ้าง <laughs> เป็นช่วงจังหวะชีวิตเนาะ อย่างที่เคยพูดไปนะคะ ก็ ครั้งนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ก็ได้จังหวะเวลาและโอกาสที่จะกลับมา จะทำให้เสร็จสิ้น โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็ ขอบคุณมากนะคะที่ฟังจนจบ แล้วก็ใครที่อยากได้เบอร์มงคลนะคะ หรือว่าอยากที่จะแบบพอดีกำลังจะซื้อบ้านใหม่นะคะ อยากได้บ้านเลขที่ที่มงคลเฉพาะดวงนะคะของคุณเอง ก็สามารถที่จะมาจัดวางได้นะคะ ค่าครูก็ สอบถามแอดมินทาง LINE แอดได้เนาะ หรือว่าอยากที่จะแบบได้ทะเบียนรถนะที่เป็นมงคลเฉพาะดวงนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามค่าครูได้ทาง LINE แอดนะคะ เบอร์โทรศัพท์ก็จัดวางเฉพาะดวงบุคคลนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเข้ามาหาจันวาค่ะ ก็จะแนะนำเป็นแบบเฉพาะดวงใช้วันเดือนปีเวลาเกิดนะคะ ในการคำนวณผูกดวงอะค่ะเนาะ ก็จะได้แบบจบทีเดียวเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องแบบ มานั่งเปลี่ยนกันแบบ พอเวลาผ่านไปเนอะไหมคะ ถ้าเราไม่ได้จัดตามดวงเนี่ย บางทีเราก็อาจจะรู้สึกแบบเหมือนมันไม่จบนะคะ แต่ถ้าคุณจัดตามดวงไปเลยทีเดียวเนี่ย มันก็จะจบเนาะ <laughs> ตามดวงแล้วก็คือจบไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งช่วงนี้อาจารย์มาก็จะใช้หลักวิชาโหราศาสตร์ตะวันตกหรือสากลนะคะ ในการจัดวางให้ก็เอาละค่ะ ก็ใครที่สนใจนะคะ อยากที่จะจัดวาง ใดๆ เบอร์มงคลบ้านเลขที่ทะเบียนรถนะคะ ก็ทัก LINE แอดเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ